สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มซิ่งครับ เรามาลุยกับคูโบต้ากัน หนึ่งศูนย์แปดเอ็กซ์ครับ คนขับมืออาชีพ เดี๋ยววิ่งแข่งกับคูโบต้าหน่อย เกี่ยวได้เร็วเลยนะ ดันอย่างเดียวเลยพี่ โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์สมรรถนะของคูโบต้า <laughs> แน่นอนมาก ราคาเกี่ยวก็เท่าๆกับรถใหญ่เลยนะ ไร่ละห้าร้อยห้าสิบบาท ขายก็เท่ากับรถใหญ่เลยครับเอาไปขายก็กิโลละ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ แต่ไม่รู้ว่าเขาจ้างขับเท่าไหร่ เป็นไร่หรือเปล่าหรือว่ารถตัวเองไม่รู้ เรามาไปดูครับ ดูของเขาเขามีสองอันแค่นั้นแหละ ขับง่าย ใช้คล่องคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ ครับ แป๊บเดียวเอง จะจบแล้ว ข้าวสวยมากเลยอ่ะกขสิบห้าครับ ใครที่อยากหารถง่ายๆต้องลงกขสิบห้า จะได้เกี่ยวกอดเพื่อนเลยนะ หารถง่าย ขายได้ราคาด้วย เปิดที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบครับอยู่โซน บุรีรัมย์ ที่อื่นเราไม่รู้ อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งครับ อ๋อนี่รถใครของใคร เขา นิ่มมาก ก็ชอบน้ำคลุกคลิกแบบนี้แหละ รถไม่สะเทือนครับ อ๋อข้าวจะเต็มหรือเปล่าเตือน อ้าวเดี๋ยวเราเขาดูกัน มันเตือนเพราะอะไร โอ้ข้าวจะเต็มครับ ข้าวจะเต็มนี่เขาจะเตือนเลยนะ ได้หนึ่งอุ้มแล้วอะ น่าจะหนึ่งอุ้มกว่าสองไร่เนี่ย ไอ้ เดี๋ยวได้เร็วทันใจครับ ขับไปคล่องเลย เตือนแล้ว เตือนแล้วเตือนแล้ว เดี๋ยวเอาเราเอาข้าวไปทิ้งก่อนเฮ้ยไม่ใช่เอาไปเทใส่รถก่อน คันนาไม่ต้องขุดนะ ขึ้นแบบเพียวๆเลยครับ ขุดขุดให้เสียเวลาทำไม ระดับนี้แล้ว ลงแบบนิ่มๆครับอุ้ยอ่ะ <laughs> ได้แล้วครับหนึ่งอุ้มหนึ่งอุ้มนี้ไม่ถึงตันมั้งเนี่ย เก้าร้อยกว่ากิโลหรือเปล่า อ่า หมุนมาเดี๋ยวมาดูข้าวว่ามันสะอาดไหม เอาเลย เดี๋ยวดูข้าวกัน โอ้สะอาดอยู่ ใช้ได้เลยอ่ะ รถขนเขาก็ประมาณนี้ครับ ใช้คูโบต้าอ่า หนึ่งสองศูนย์ ไม่ได้ไปทำอะไรนะแบบเดิมๆเลยครับ เพราะว่าถ้าไปแต่งก็น่าจะจวดกว่านี้ แต่แบบเดิมๆน่ะดีแล้ว